สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำเมนูแบบง่ายๆนะคะแล้วก็ส่วนมากจะมีกันทุกบ้านนะคะก็คือมะละกอเราใช้มะละกอดิบมาผัดไข่ทำง่ายมากเลยนะคะวัตถุดิบหาง่ายเครื่องปรุงก็น้อยแล้วก็เป็นเมนูผักที่มีประโยชน์เมนูหนึ่งเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ เราใช้มะละกอแบบขูดเอานะคะใครจะสับก็ได้นะคะแบบขูดนี่เส้นจะเล็กเวลาผัดให้นิ่มก็จะใช้เวลาน้อยกว่าค่ะใช้200กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ต้นหอมประมาณสัก 3-4 ต้นนะคะเมนูพวกผัดไข่เวลาใส่ต้นหอมมันก็จะมีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นนะคะ ไปผัดกันเลยค่ะ เตรียมกระเทียมจีนสัก 2-3 กลีบสับให้ละเอียดกับไข่ไก่3ฟองไว้ด้วยนะคะวัตถุดิบครบแล้วเราก็ตั้งกระทะจุดไฟใส่น้ำมันไว้เลยค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมลงไปผัดเลยนะคะ ผัดจนกระเทียมหอมเลยนะคะ พอกระเทียมหอมดีแล้วก็ใส่มะละกอลงไปผัดเลยค่ะมะละกอเราจะผัดให้นิ่มนะคะเราจะใส่ก่อนเลย ผัดให้สลด พักหนึ่งค่ะ ถ้าหากว่าไม่ชอบแบบนิ่มๆนะคะชอบแบบ ให้ยังแข็งๆอยู่นะคะ ใส่ไข่ลงไปก่อนนะคะ พอไข่ยังสุกไม่หมดก็ถึงจะใส่มะละกอลงไปผัด มะละกอก็เริ่มสลดแล้วนะคะ เราก็จะดันไว้ข้างหนึ่งแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไป3ฟองเลยค่ะ ยีให้ไข่แตกนะคะคนไปคนมาให้ไข่โดนความร้อนจะได้สุกทั่วๆค่ะ ไม่ต้องทำให้สุกหมดนะคะ พอไข่จะเริ่มสุกหมดเลยนะคะเราก็จะเอามะละกอมาคลุกเพื่อให้ไข่กับมะละกอติดกัน ถ้าไข่แห้งดีแล้วมันจะไม่ค่อยติดนะคะ ผัดจนไข่แห้งดีนะคะก็จะปรุงรสเลยค่ะเบาไฟ ใส่น้ำตาลประมาณ 1-3 ช้อนนะคะ น้ำมันหอย1ช้อนค่ะ ไม่ต้องพูนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเค็มเกินไป น้ำปลา1ช้อนค่ะ พริกไทยตามชอบเลยค่ะ ผัดคลุกให้เครื่องปรุงกระจายทั่วๆเลยนะคะ พอทั่วดีเราก็ใส่ต้นหอมลงไปผัดไฟแรงอีกทีหนึ่งค่ะ ถ้าไม่ชอบต้นหอมก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ต้นหอมสลดดีแล้วนะคะ แล้วก็มะละกอก็นิ่มแล้วค่ะ เราก็จะปิดไฟแล้วก็จะใส่จานเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปของพวกเราคลิปต่อไป และพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ